วันนี้เราจะมาดูกันใครว่า Android เนี่ยไม่มีเกม สาม มิติแจ๋วๆ วันนี้เราจะมาลอง Review เกม Modern Combat สาม ของ Android ดูเป็น เอช ดี อันนี้เกมนี้เป็นของค่ายผลิตก็เป็นของเกมลอฟเหมือนเจ้าเดิม นะทำภาพสวยดี นะรูปแบบนี่ใกล้เคียงกับการเล่น พี ซี เลยก็การ control ก็ไม่ยากนัก ภาพก็ ค่อนข้างค่อนข้างจะสวย แต่ว่านี่เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกัน อาจจะ control ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เกมเนี่ยจะแบ่งไปเล่นแชมเปี้ยนลุยในเรื่องกับ multiplayer multiplayer เนี่ยก็จะเล่นผ่าน local Wi-Fi ได้คือเล่นแลนกับเพื่อน หรือไม่ก็เล่นออนไลน์ เล่นออนไลน์เนี่ยก็คืออาจจะบังคับให้ผ่าน Wi-Fi สามจี ไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องสมัคร ไอ ดี ของเกมลอฟ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นคนเดียวดูก่อน New Player yes เอา Review เอาง่ายๆก่อน easy ก่อน จะได้ จะได้เล่นไม่ไม่สะดุด เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกัน ลอง ดูเสียงกันว่า
In addition to being at war with the governments of all three nations,
โอ้
this terrorist group has also declared war on the United States.
อย่างกับ พี ซี
They've collapsed our communications grid, taken our satellites offline, and deployed W M Ds in several American cities.
โอ้
Our nation's entire defense apparatus has been castrated, and there are enemy troops on our soil.
อย่างก็เล่นกับ พีซีเนี่ย
Before the military network went down, we intercepted K P R chatter that can help us identify their next target. Get to the N S A building and recover the hard drive with that intel.
โอ้
Corporal James Walker and Anvil One are deployed in Los Angeles via helo insertion. The team is ordered to infiltrate the National Security Agency building, neutralize all hostiles, secure valuable intel, and then move towards the extraction point.
เนี่ยครับ เป็นมือถือนะครับ ไม่ใช่ คอม โหลดฉากสักพักหนึ่ง เสร็จแล้ว โอ้
Why is the hard drive encrypted? Automatic security protocol in case of attack.
Figure we gank the drive, get it to the analysts, and then they figure out what the next target is.
Any word on the rest of the country?
Nothing official. Word is we lost contact with Chicago. Someone said there was a suitcase nuke.
โอ้โหสามมิติใช้ได้เลยเนี่ยเกมมือถือนี่
Look at that! We gotta stop them before they hit another one of our cities!
Taking some heat!
K P R soldiers on the rooftop. Take them out.
Acknowledge!
อือหือโอ้โหมีซูมด้วยเวยอือหือหัวแตกหัวแตกอ๋อไหนวะนี่ยังไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งหัดหัดเล่นเหมือนกันอือหือสับซะเหงื่อออกนิ้วโอ้ อาร์ พี จี การบังคับก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าพอเราซูมไปปุ๊บเนี่ยเป้าเนี่ยมันจะเล็งให้กึ่ง auto นิดๆคือเราแค่หมุนไปแค่ใกล้เคียงเนี่ยเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยมันจะซูมซูมให้อย่างเงี้ยมันก็จะซูมซูมใกล้ๆให้อ่า
Rooftop is secure!
กึ่งกึ่ง auto เล็ง
Get us to the L Z!
แค่หันหน้าให้ตรงแล้วก็กดซูมเดี๋ยวมันจะเล็ง auto ให้หรือถ้าเกิดไม่ไม่ซูมเนี่ยพอเรายิงไปเนี่ยเดี๋ยวเป้ามันจะเคลื่อนเข้าหาเป้าหมายให้เองอัตโนมัติก็เล่นค่อนข้างง่ายดีเนื้อเรื่องก็น่าติดตาม
Let's move!
อืมน้องๆ พี ซี เลยเว้ยโอ้เพลินให้เลื่อนลง
Hostiles inbound! Secure that intel and get the hell out of here!
Echo nine, we're moving to the server room. Could use some support.
โอ้ปุ่มระเบิดอยู่ใกล้มือไปหน่อย
The entrance is clear. Move, move!
โอเคเคลียร์เคลียร์ move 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 ยังไงล่ะเนี่ยจำจำให้เจอจำจำยังไงล่ะเนี่ย จำออกกดปุ่มนี้จำ กดค้างก็จำโอเค อ่าวิ่งวิ่งวิ่งอ๋อวิ่งได้ กดค้างวิ่ง อืม
We'll take Overwatch. Get that intel.
โอ้หัวแตก ทะลุไหมเนี่ย cover ยังไงล่ะเนี่ย ไอ้ หาหาจุด cover ก่อนหา cover ก่อน โอ้เพิ่งลองเล่นเหมือนครั้งแรกเหมือนกัน แหมการเล่นจอเล็กที่ข้อข้อเสียมันคือเวลาจะหาทิศทางนี่ ยากเลย ยังไม่ยังไม่ชินกับการเล่นเกมแนวเคาน์เตอร์ผ่านมือถือ เออ หัวแตกไปซะ
Pull the drive, then just download the data. Hurry!
อ่าให้ hurry hurry มาเก็บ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  อ่าปุ่มอะไรเก็บเอ่ยปุ่มนี้ อ๋อปุ่มนี้เราให้ touch อืม
We're taking fire! Keep your head down!
ไหนไหนไหนค่าสุดไหน โอ้โหซูมไปโดนหัว มียืนมียืนมีนั่งมีวิ่ง อ่ะเขาให้ไปทางนี้ให้ไป protect อ่า protect อะไรวะ pick up pick up อ่า pick up pick up ละ เก็บกลับมา
Captain Turner, this is Killing.
อื
We have the intel.
ม ค่อย follow ไปทางนั้น ลงยังไงล่ะนี่ เดี๋ยวหาทางลงก่อน <laughs> เนื่องจากเล่นครั้งแรกเหมือนกันยังงงงกับมันอยู่อ๋อตรงทางนี้ ไอ้ปุ่มระเบิดเนี่ยมันอยู่ใกล้การหันหน้าไปนิดนึง เวลาเล่นจอเล็กนี่มันจะเป็นข้อเสียมากเลยเดี๋ยวต้องไปตั้งให้ไปอยู่ข้างบน อ่าในเรื่องของ option เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีตั้งปุ่มได้ นี่เราจะมี option ให้ตั้ง อ่ามันจะมี custom เนี่ยคือเราสามารถถ้ามันรู้สึกเกะกะเนี่ยเราย้ายปุ่มระเบิดไปอยู่ข้างบนดีกว่าไม่งั้นนะเวลาเดินเนี่ยมันจะติดปาระเบิด กด accept ปุ่มระเบิดจะได้ไปอยู่ข้างบนการ control ก็จะมีเลือกหลายแบบ แต่ขนาดอย่างนี้ง่ายสุดละไอ้ classic controller เนี่ย อ่า resume ส่วนพวกอาวงอาวุธปืนเปินนี่ก็ซื้อปลดล็อกเอา อ่าเดี๋ยวเราดูกันว่าถ้าจะให้ไปไหน follow ทางขวา ไปทางนี้ ทางไปยังไงวะเนี่ย อ่าอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกัน เพิ่งได้เกมมาเมื่อวาน อ่า อืม นี่ก็เล่นกันสดๆเลย เล่นกันสดๆงงกันสดๆวิ่งได้วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โดนระเบิด โอ้โห บอกว่าให้เราลงไปทางด้านล่างแทน โอ้ลงตึก อ้าวเราจะโดดลงไปยังไงล่ะเนี่ย ใช่ มันให้โดดลงไป โดดลงมาแล้วยังไง นี่ ก้ม ย่อยืน แล้วไปอย่างไรเอาทางนี้นี่เออ โอ้ แย่แล้วหอตกไปแล้ว อ้าว ศัตรูหรือนี่โอเค การเล่นก็ Review แค่นี้ก็ พอรู้กันแล้วว่า Android นี่ แจ๋วเหมือนกัน ใครว่า Android เล่นสามมิติไม่สวยมีแต่เกมปัญญาอ่อนนี้ไม่จริง Android นี่ก็เกมแจ๋วๆมันๆเยอะแยะ โอ้โห อ่าใครว่า Android ไม่แจ๋ว อืม เปลี่ยนปงเปลี่ยนปืนได้ด้วย เหมือนเล่น พี ซี เลยแต่ว่าเล่นไปถ่ายวิดีโอไปเนี่ยมันจะต้องบังคับให้หน้าจอเนี่ยมัน มันเข้าเฟรมเนี่ยมันก็เลยทำให้เราบังคับยากปกติก็ไม่ถนัด เพราะว่ารูปแบบเกมนี่มันมาก โอ้ อ่านี่ก็ หมอบเข้าไป อื้อหือ ดูเดือดดูเดือด อื้อหือหัวแตก หัวแตก อืม เกมนี้ไม่มีเลือดนะอาศัยว่าเหมือนกับ Call of Duty คือแดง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 แล้วก็ตายไปเองถ้าถ้าถ้ายังโดนต่อเนื่อง จะไปยังไงล่ะเนี่ย หมดไหม เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว โอเคเคลียร์แล้ว ผมผมวิ่งกดยากไปหน่อยอยู่กลางจอ งงกับไอ้เกมการหันหน้ามันเนี่ย โอ้ มีแข่งอีเวนต์ ถูกถล่มอีก เฮียตัด cutscene เปลี่ยนฉากเอา now loading เจ๋งจริงเลย อืม Android นั่นเนี่ย อืม Now load it now load it now load it แต่ load it นานไปหน่อย โอเค ต่อเลย สุดตันที่ อยากจะ Call of Duty อืมคานด้วย ค่อยๆคาน คานออกไป
Walker, lucky bastard. Is the intel secure?
อือหือ
Good. We need to get out of here. Let's go.
โอเคเอามาปุ๊บก็ลุยต่อเลย
Anvil one, hostiles headed your way. Airstrike inbound.
อือหือระเบิดกันตูมตามนะดู โหเป็นเกมที่ตูมตามมันมาก โหมีวงมีวิ่งด้วยอืม อ่ะโอเคงั้นวันนี้ก็จบการ Review แค่นี้ก่อน นะส่วนอาวุธบางอย่างก็ต้องอัปเกรดเสียเงิน buy now อัปเกรดมีเก็บเก็บเงินทางด้านขวาบนนี้จะเป็นเงินเก็บเงินมาอัปเกรดอาวงอาวุธ อ่ะก็เป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่ง Modern Combat สาม ออกเกม Android ก็มีดี โอ้โห multiplayer ได้ด้วย โอเค